สู่ยุทธการ มิดเวย์ มิดเวย์ สมรภูมิพลิกโลกเค้าลางหายนะของญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สอง ยุทธการมิดเวย์ Battle of Midway เมื่อเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เป็นสมรภูมิสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่น เป็นสงครามชี้ชะตาครั้งสำคัญซึ่งต่างฝ่ายต่างต้องการชัยชนะเพื่อสร้างความได้เปรียบในสงครามโลกครั้งที่สอง สมรภูมิแห่งนี้จึงนับว่าเป็นสมรภูมิที่มีผู้กล่าวถึงไม่น้อยไปกว่ายุทธการที่อ่าวเพิร์ล ยุทธการที่ดันเคิร์ก หรือยุทธการที่นอร์มังดี หลังญี่ปุ่นเปิดฉากสงครามด้วยการบุกถล่มสหรัฐอเมริกาที่อ่าวเพิร์ลในวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด แม้สามารถสร้างความเสียหายให้กับกองทัพสหรัฐอเมริกา แต่ทำได้เพียงตัดกำลังบางส่วนเท่านั้น อู่ต่อเรือแห้งยังคงใช้งานได้อยู่ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่สามารถต่อกรกับกองทัพญี่ปุ่นได้ยังมีอีกพอสมควร โดยเฉพาะเรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่ถูกทำลายลงอย่างที่ญี่ปุ่นมุ่งหวังไว้ เนื่องจากเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาออกไปปฏิบัติภารกิจที่อื่น ไม่นานจากนั้นกองทัพญี่ปุ่นบุกตะลุยทั่วทั้งเอเชีย พิชิตฮ่องกง อินโดจีน มลายู สิงคโปร์ พม่าราวเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ได้บุกไปถึงเกาะมินดาเนาของฟิลิปปินส์ เกาะโซโลมอน และตั้งฐานที่มั่นที่นิวกินี โดยมีเป้าหมายในการยึดออสเตรเลีย แม้จะแผ่อิทธิพลเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างรวดเร็ว แต่ญี่ปุ่นทราบดีว่าจะต้องดำเนินยุทธการโจมตีสหรัฐอเมริกาเพื่อครองอำนาจเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกไว้อย่างเบ็ดเสร็จเพียงผู้เดียว ดังนั้นญี่ปุ่นจำเป็นต้องเอาชนะกองทัพเรือภาคพื้นแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกาให้ได้ เป้าหมายจึงพุ่งไปที่เกาะมิดเวย์ ก่อนที่จะเข้าสู่การศึกการสงคราม จำเป็นต้องทำความเข้าใจเรื่องราวก่อนหน้าจะเกิด ยุทธการมิดเวย์โดยเฉพาะสงครามแก้แค้นจากสหรัฐอเมริกา และการถอดรหัสลับของญี่ปุ่น ไขความลับรหัสม่วง ราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะปะทุขึ้นญี่ปุ่นได้ผลิตเครื่องเข้ารหัสที่อาศัยหลักการการทำงานเช่นเดียวกับเครื่องอินิกมาของเยอรมนี เครื่องนี้มีชื่อว่า เก้าสิบเจ็ด ชิกิโอบุนอินจิกิ แปลว่าเครื่องพิมพ์ตัวอักษร เก้าสิบเจ็ด ตัวเลข เก้าสิบเจ็ด มาจากปีศักราชที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ของญี่ปุ่น ซึ่งญี่ปุ่นมั่นใจว่าเครื่องเข้ารหัสนี้มีประสิทธิภาพสูงกว่าเครื่องอินิกมาและไม่มีชาติใดถอดรหัสได้ สหรัฐอเมริกาพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะถอดรหัสลับของญี่ปุ่นตลอดทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามจีนญี่ปุ่น ครั้งที่สองปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งจักรวรรดิญี่ปุ่นได้ผงาดขึ้นเหนือเอเชียได้สร้างความตื่นตัวต่อสหรัฐอเมริกาว่าญี่ปุ่นอาจเป็นภัยคุกคามที่สำคัญในมหาสมุทรแปซิฟิก ภายใต้การทำงานของแผนกข่าวกรองอาณัติสัญญาณ ซิส โดยวิลเลียม ฟรีดแมน วิลเลียม เอฟ ฟรีดแมน เขาและทีมพยายามอย่างหนักในการถอดรหัสลับนี้ พวกเขาถอด รหัสแดง ของญี่ปุ่นสำเร็จในเดือนมีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า แต่รหัสแดงเป็นเพียงการสื่อสารทางการทูตเท่านั้น ญี่ปุ่นได้คิดค้น รหัสม่วง อันมีที่มาจากสีของแฟ้มเอกสารรวบรวมการถอดรหัสรุ่นดังกล่าวโดยเฉพาะ ฟรีดแมนและทีมงานต้องใช้เวลาอีกหลายเดือน กระทั่งในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ จึงสามารถถอดรหัสม่วงได้สำเร็จ เยอรมนีสงสัยว่าสหรัฐอเมริกาสามารถถอดรหัสม่วงได้ แต่ญี่ปุ่นไม่เชื่อว่าเป็นไปได้ พวกเขายังคงส่งข่าวสารโดยใช้การเข้ารหัสลับเช่นนี้อยู่ อย่างไรก็ตามมีข้อสังเกตว่าเมื่อสหรัฐอเมริกาถอดรหัสลับได้แล้ว เหตุไฉนจึงปล่อยให้มีการโจมตีที่อ่าวเพิร์ล นักประวัติศาสตร์บางคนอ้างว่าสหรัฐอเมริกาล่วงรู้ยุทธการโจมตีอ่าวเพิร์ลเป็นอย่างดี แต่จงใจละเลยเพื่อหาเหตุผลในการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง แต่นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นว่าแนวความคิดดังกล่าวเป็นทฤษฎีสมคบคิดมากกว่า เพราะกองทัพสหรัฐอเมริกาได้คาดการณ์ว่าจะมีการโจมตีขึ้นจริง แต่เข้าใจว่าจะเกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์ ซึ่งมีฐานทัพของสหรัฐอเมริกาหลายแห่งที่อาจคุกคามกองทัพญี่ปุ่นมากกว่าที่อ่าวเพิร์ล การโจมตีของดูลิตเติ้ล เมื่อสหรัฐอเมริกาเผชิญกับการสูญเสียความเชื่อมั่นและศรัทธาจากเหตุการณ์โจมตีที่อ่าวเพิร์ล ประธานาธิบดีแฟรงคลิน รูสเวลต์ แฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ จึงเรียกประชุมกองทัพเพื่อดำเนินยุทธการตอบโต้ใดๆก็ตามที่สามารถลดความอหังการของญี่ปุ่นลง และจะเป็นการเรียกความเชื่อมั่นต่อกองทัพและชาวอเมริกันกลับคืนมา โดยได้นาวาอากาศโทเจมส์ ดูลิตเติ้ล เจมส์ เอช ดูลิตเทิล ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินวัย สี่สิบห้า ปีที่เคยผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วมาเป็นผู้นำในยุทธการนี้ นาวาอากาศโทดูลิตเติ้ลตั้งวัตถุประสงค์ของยุทธการนี้ว่าจะต้องทำลายศูนย์กลางอุตสาหกรรมของญี่ปุ่น ในเมืองใหญ่อย่างโตเกียว โอซาก้า โกเบ และนาโงยาด้วยการโจมตีทางอากาศแผนการคือใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่น บี สิบห้า ที่ถูกดัดแปลงให้บินได้นานขึ้นกว่าปกติ บินขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินที่ลอยลำเหนือมหาสมุทรแปซิฟิก จากนั้นมุ่งหน้าสู่ญี่ปุ่นเมื่อปฏิบัติภารกิจสำเร็จแล้วว่าจะไม่บ่ายหน้ากลับทางเดิม แต่จะบินต่อไปทางตะวันตกเรื่อยๆ และมาลงจอดที่ฐานทัพอากาศของจีน นาวาอากาศโทดูลิตเติ้ลติดต่อไปยังกองบินทิ้งระเบิดที่ สิบเจ็ด ในรัฐโอเรกอนเพื่อถามหาอาสาสมัครที่จะเข้าร่วมยุทธการนี้ ทหารกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนทั้งนักบินเจ้าหน้าที่นำร่องพลปืนวิศวกรการบินและอื่นๆล้วนอาสาเข้าร่วมโดยที่พวกเขาไม่ทราบข้อมูลแม้แต่น้อยว่าจะต้องไปปฏิบัติภารกิจใด แม้ภายหลังนาวาอากาศโทดูลิตเติ้ลจะแจ้งภารกิจให้ทุกคนทราบว่าอาจเป็นยุทธการที่ไม่อาจรอดชีวิตกลับมาได้ แต่ทุกคนยังยืนยันที่จะเข้าร่วมด้วยความแน่วแน่ พวกเขาฝึกซ้อมและทดสอบการบินตลอดในช่วงต้น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ยุทธการนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ สอง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อเรือบรรทุกเครื่องบินฮอร์เน็ต ยู เอส เอส Hornet พร้อมเรือคุ้มกันเดินทางออกจากแคลิฟอร์เนียก่อนจะไปสมทบกับเรือบรรทุกเครื่องบิน Enterprise ยู เอส เอส Enterprise และเรืออื่นๆ รวมแล้วกองเรือนี้มีเรือทั้งหมด สิบแปด ลำจากนั้นจึงเดินทางข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกมุ่งหน้าไปญี่ปุ่น ไม่นานจากนั้นกองเรือญี่ปุ่นตรวจพบกองเรือสหรัฐอเมริกา แม้จะจมเรือลาดตระเวนญี่ปุ่นได้ แต่ก็ไม่อาจสกัดกั้นสัญญาณเตือนที่ส่งกลับไปกรุงโตเกียว กองทัพสหรัฐอเมริกาจึงต้องรีบดำเนินยุทธการนี้ทันที แม้ตำแหน่งที่อยู่ณตอนนั้นจะอยู่ห่างจากจุดที่วางแผนไว้กว่า สี่ร้อย ไมล์ก็ตาม แม้จะมีความกังวลเรื่องระยะทางการบินที่ต้องบินไกลมากกว่าเดิม และปัญหาเชื้อเพลิงว่าจะเพียงพอหรือไม่ แต่เครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่น บี สิบห้า ทั้ง สิบหก ลำก็บินขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินฮอร์เน็ตด้วยเพดานบิน สิบห้า เมตรเหนือมหาสมุทรเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับด้วยเรดาร์ ฝูงบินบินด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงเครื่องบินทิ้งระเบิด สิบ ลำมุ่งสู่กรุงโตเกียว สาม ลำมุ่งโจมตีคานางาวะโยโกฮาม่าและโยโกสุกะอีก สาม ลำมุ่งโจมตีนาโงยาและโอซาก้า กระทั่งเวลาเที่ยงในวันที่ สิบแปด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง จึงเริ่มยุทธการ ดูลิตเทิลเรด เครื่องบินทิ้งระเบิดที่นำโดยนาวาอากาศโท ดูลิตเติ้ลโจมตีกรุงโตเกียวยุทธการครั้งนี้สร้างความเสียหายได้ไม่มากนัก ประเมินว่าโรงงานผลิตอาวุธเครื่องบินท่าเรือคลังน้ำมันคลังแสงได้รับความเสียหายมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตราว สามร้อย คนอาคารเสียหายไม่ถึง หนึ่งร้อย อาคารเพราะเครื่องบินทิ้งระเบิดแต่ละลำบรรทุกระเบิดขนาด ห้าร้อย ปอนด์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ได้เพียงสี่ลูกเท่านั้น แต่ยุทธการครั้งนี้กลับสร้างจิตวิทยาการสงครามต่อสองฝ่าย สหรัฐอเมริกาได้เรียกความมั่นใจกลับมาอีกครั้ง ขณะที่ญี่ปุ่นเผชิญความเจ็บแค้นเนื่องจากระบบป้องกันของพวกเขาไม่สามารถจัดการเครื่องบินทิ้งระเบิดใดได้เลย ทั้งๆที่เป็นการโจมตีกลางวันแสกๆเสียด้วยซ้ำ เครื่องบินทิ้งระเบิด สิบห้า ลำบินสู่จีนอย่างปลอดภัยโชคไม่ดีที่เครื่องบินทิ้งระเบิดหมายเลข หนึ่งหก ต้องร่อนลงในเขตแดนของญี่ปุ่นก่อนที่ทหารทั้งหมดจะถูกจับเป็นเชลย พวกเขาถูกทารุณกรรมนานหลายเดือน และมีทหารสามนายถูกประหารชีวิต ญี่ปุ่นวางแผนตอบโต้ หลังยุทธการดูลิตเติ้ลญี่ปุ่นรู้สึกถูกหยามเพราะพวกเขามั่นใจว่าจะไม่มีภัยสงครามย่างกรายเข้าสู่เกาะญี่ปุ่นอันเป็นมาตุภูมิ นั่นทำให้พวกเขายิ่งตระหนักถึงขีดความสามารถในการควบคุมมหาสมุทรแปซิฟิกว่ายังคงอยู่ในวงจำกัดเฉพาะในซีกตะวันตกเท่านั้น และยิ่งจำกัดไปอีกหากไม่ทำลายเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา ที่สามารถขยายขอบเขตการสงครามทางยุทธนาวีและยุทธเวหาได้กว้างไกลมากขึ้น อย่างที่ยุทธการดูลิตเติ้ลประสบผลสำเร็จมาแล้ว พลเรือเอกอิโซโรคุยามาโมโตะ ไอซาโรคุยามาโมโตะ ผู้บัญชาการกองทัพเรือญี่ปุ่นจึงวางแผนที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์โจมตีเกาะญี่ปุ่นขึ้นอีก เขามุ่งเป้าหมายสำคัญไปที่เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นจึงโจมตีสหรัฐอเมริกาในยุทธการที่ทะเลคอรัล คอรัลซี เมื่อเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง แม้ญี่ปุ่นจะพ่ายแพ้และต้องล่าถอยกลับไปยังนิวกินี แต่พลเรือเอกยามาโมโตะยังคงมั่นใจในความเหนือกว่าของกองทัพญี่ปุ่น ทั้งยุทโธปกรณ์ที่มีจำนวนมากกว่า และข้อได้เปรียบด้านประสบการณ์ทางการทหารของญี่ปุ่นที่มีมากกว่า ในยุทธการที่ทะเลคอรัลญี่ปุ่นเชื่อว่าเรือบรรทุกเครื่องบินยอร์กทาวน์ ยู เอส เอส Yorktown ของสหรัฐอเมริกาจะได้รับความเสียหายอย่างหนักและอาจจมลง แต่หารู้ไม่ว่าเรือบรรทุกเครื่องบินยอร์กทาวน์กลับเข้าอู่ต่อเรือแห้ง ที่ไม่ถูกทำลายในยุทธการอ่าวเพิร์ลเมื่อปีก่อน ที่ฐานทัพเรือในอ่าวเพิร์ลและได้รับการซ่อมแซมอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาเพียงสามวันเท่านั้นทั้งที่เรือได้รับความเสียหายรุนแรง และในเบื้องต้นได้ประเมินการว่าอาจซ่อมนานถึงสามเดือนเสียด้วยซ้ำ เป้าหมายต่อไปของพลเรือเอกยามาโมโตะคือเกาะมิดเวย์เกาะที่เกิดจากแนวปะการังอยู่ห่างจากหมู่เกาะฮาวายไปทางตะวันตกเฉียงเหนือราว หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร แผนการที่ยุทธการมิดเวย์คือญี่ปุ่นแบ่งกองทัพออกเป็นสองส่วน กองทัพส่วนที่หนึ่งเป็นกองทัพลวงทำการโจมตีหมู่เกาะออลูเชียน อลอเยียน ที่ตั้งอยู่ใกล้กับอลาสก้าเพื่อล่อให้กองทัพสหรัฐแบ่งกำลังออกจากเกาะมิดเวย์หรือเกาะฮาวาย กองทัพส่วนที่สองเป็นกองทัพหลักประกอบด้วยกองเรือย่อยสามกองคือกองเรือหลักซึ่งมีเรือบรรทุกเครื่องบินภายใต้การบังคับบัญชาการของพลเรือโท ชูอิชินากุโมะ ชุยชินากุโมะ ประกอบด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งสี่ลำคืออาคากิ อาคากิ คากะ คากา ฮิริว ฮีริว และโซริว ซอริว กองเรือถัดมาคือกองเรือประจันบานของพลเรือเอก ยามาโมโตะที่อยู่หลังกองเรือหลัก ห่างออกไปราว หกร้อย ไมล์และกองเรือสนับสนุนการอยอกพลขึ้นบกโดยการบังคับบัญชาการของพลเรือโท โนบุตาเคะคอนโด โนบุเทคคอนโด แผนการคือกองทัพญี่ปุ่นจะส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีเกาะมิดเวย์เพื่อล่อกองเรือสหรัฐอเมริกาออกมาจากเกาะฮาวาย จากนั้นจะอาศัยทั้งการโจมตีด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดหรือตอร์ปิโดจากกองเรือบรรทุกเครื่องบินของพลเรือโท นากุโมะกับอานุภาพจากกองเรือประจันบานของพลเรือเอก ยามาโมโตะที่สามารถยิงปืนใหญ่ได้ไกลเกินเส้นขอบฟ้า เมื่อนั้นจะถล่มกองเรือสหรัฐอเมริกาให้จมลงสู่มหาสมุทร แล้วว่าจะยอกพลขึ้นบกยึดเกาะมิดเวย์ ใช้ที่นี่เป็นฐานที่มั่นก่อนจะยึดเกาะฮาวายต่อไป กองเรือสหรัฐอเมริกาที่ว่านี้คือกองเรือที่เจ็ดประจำภาคพื้นแปซิฟิกประกอบด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินแปดลำเรือประจันบานสิบเอ็ดลำเรือลาดตระเวนยี่สิบสามลำและเรือพิฆาตหกสิบห้าลำและยังมีเครื่องบินรบทั้งขับไล่แอร์และทิ้งระเบิดอีกจำนวนมาก การโจมตีเกาะมิดเวย์นอกจากจะมีผลสำคัญต่อการทหารแล้ว ยังมีผลต่อภาพรวมของทั้งสงครามระหว่างสองชาติ ญี่ปุ่นทราบดีว่าไม่อาจสู้รบยืดเยื้อกับสหรัฐอเมริกาได้ ดังเห็นได้ว่าเพียงไม่กี่เดือนให้หลังจากยุทธการอ่าวเพิร์ล สหรัฐอเมริกาสามารถฟื้นตัวอย่างรวดเร็วด้วยระบบอุตสาหกรรมที่ญี่ปุ่นไม่อาจเทียบได้ จนสามารถเอาคืนญี่ปุ่นในยุทธการดูลิตเติ้ลและสามารถต่อเรือหลายประเภทหลายขนาดอย่างรวดเร็ว ญี่ปุ่นจึงหวังว่าการยึดเกาะมิดเวย์รวมถึงเกาะฮาวายและทำลายกองเรือภาคพื้นแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกาได้นั้นจะช่วยให้ญี่ปุ่นถือไพ่เหนือกว่า เพื่อบีบให้สหรัฐอเมริกาเข้าสู่การเจรจาสันติภาพ วางแผนรับมือรับมือ หลังจากฟรีดแมนประสบผลสำเร็จในการถอดรหัสม่วง กองทัพสหรัฐอเมริกาจึงนำทีมของเขาและทีมถอดรหัสของกองทัพเรือที่นำโดย โจเซฟ โรชฟอร์ด โจเซฟ จอห์น โรเชฟอร์ด มาทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการถอดรหัสลับของญี่ปุ่น รหัสลับหนึ่งที่ล่วงรู้แผนการว่า ญี่ปุ่นจะโจมตี เอ เอฟ แม้จะประเมินว่าอาจเป็นเกาะมิดเวย์ แต่เพื่อความมั่นใจจึงวางอุบายส่งข้อความปลอมออกไปว่า เกาะมิดเวย์มีปัญหาเรื่องกลั่นน้ำและขาดแคลนน้ำจืด ไม่นานญี่ปุ่นส่งข้อความในลักษณะคล้ายกัน โดยอ้างถึงคำว่า เอ เอฟ ดังนั้นสหรัฐอเมริกาจึงมั่นใจว่า เอ เอฟ หมายถึงเกาะมิดเวย์อย่างแน่นอน เนื่องจากกองเรือญี่ปุ่นตั้งอยู่กระจัดกระจาย พลเรือเอกยามาโมโตะจึงต้องติดต่อสื่อสารและวางแผนการรบผ่านสัญญาณวิทยุ ซึ่งฐานปฏิบัติการถอดรหัสของกองทัพสหรัฐอเมริกาในฮาวายสามารถตรวจจับและถอดรหัสได้ พลเรือเอกเชสเตอร์นิมิตเชสเตอร์
ช่วยแม่เก็บผ้าด้วยนะ
ดับเบิลยู
ทำได้ไหม
นิมิต ผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคพื้นแปซิฟิกจึงได้ข้อมูลและยุทธวิธีของญี่ปุ่นมาไว้ในกำมือ ทำให้เขาสามารถวางแผนรับมือการโจมตีได้อย่างรัดกุม วันที่ สอง พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง พลเรือเอกนิมิตเดินทางมายังเกาะมิดเวย์เพื่อตรวจสอบระบบป้องกันที่นั่น แม้จะไม่ได้แจ้งให้ทหารกว่า สามพันหกร้อย นายทราบถึงยุทธการที่กำลังจะมาถึงก็ตาม แต่ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง พลเรือเอกนิมิตได้แจ้งต่อทหารระดับผู้บังคับบัญชาที่เกาะมิดเวย์ให้เตรียมพร้อมรับมือการโจมตีเกาะมิดเวย์ภายใน แปด วันโดยอธิบายและชี้แจงรูปแบบการโจมตีอย่างละเอียด กระทั่งอีก สองถึงสาม วันต่อมามีการแจ้งเลื่อนการโจมตีออกไปว่าอาจเป็นช่วงระหว่างวันที่ สามถึงห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง พลเรือเอกนิมิตไม่ได้วางแผนตั้งรับแต่เพียงอย่างเดียว เขาทราบดีว่ากองทัพสหรัฐอเมริกามีข้อด้อยหลายประการ ที่เกาะมิดเวย์เองก็มีระบบป้องกันที่ไม่มีคุณภาพมากพอ ระบบเรดาร์ยังล้าสมัยไม่แม่นยำระบบป้องกันและเครื่องบินรบก็ไม่ได้สมบูรณ์ ดังนั้นแผนตั้งรับเพื่อรุกกลับจึงสำคัญต่อกองทัพสหรัฐอเมริกามาก เขาพุ่งเป้าไปที่เรือบรรทุกเครื่องบินของญี่ปุ่น การโจมตีใดๆอย่างน้อยจะต้องสร้างความเสียหายต่อดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบินให้ได้ พลเรือเอกนิมิตส่งกำลังทหารบางส่วนไปเกาะออลูเชียน เพราะรู้ว่าการโจมตีที่นั่นเป็นกลลวง กองกำลังหลักจึงแบ่งกองเรือออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือกองเรือรบที่ สิบหก ประกอบด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินฮอร์เน็ตกับเอนเทอร์ไพซอร์ เรือลาดตระเวนหกลำเรือพิฆาตเก้าลำ ส่วนที่สองคือกองเรือรบที่ สิบเจ็ด ประกอบด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินยอร์กทาวน์ เรือลาดตระเวนสองลำเรือพิฆาตห้าลำภายใต้การบัญชาการของพลเรือโทแฟรงค์เฟลตอเชอร์ แฟรงค์แจ็คเฟลตเชอร์ สู่ยุทธการมิดเวย์ ในวันที่ สาม มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ญี่ปุ่นโจมตีหมู่เกาะออลูเชียนตามแผนการที่วางไว้กองทัพสหรัฐอเมริกาจึงเริ่มยุทธการมิดเวย์ด้วยการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดบินขึ้นจากสนามบินบนเกาะมิดเวย์โจมตีกองเรือของพลเรือโท คอนโดซึ่งสหรัฐอเมริกาเข้าใจว่าเป็นกองเรือหลัก แต่การโจมตีครั้งนี้ไม่สำเร็จขณะที่กองเรือส่วนหน้าของทั้งสองชาติคือเรือดำน้ำ จะทำหน้าที่หลักคือสืบหาตำแหน่งและจมเรือศัตรูเมื่อมีโอกาส แต่จะไม่ปะทะโดยตรงเพราะเป็นการเผยตำแหน่งและอาจถูกทำลายเสียก่อน ก่อนรุ่งสางในวันที่ สี่ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง พลเรือโทนากุโมะได้เปิดฉากการโจมตีโดยให้เครื่องบินรบกว่า หนึ่งร้อย ลำจากเรือบรรทุกเครื่องบินทั้ง สี่ ลำโจมตีเกาะมิดเวย์ เมื่อฝูงบินเข้าถึงระยะเรดาร์บนเกาะมิดเวย์ กองทัพสหรัฐอเมริกาจึงส่งฝูงบินจากเกาะมิดเวย์ไปโจมตีกองเรือหลักของญี่ปุ่นเช่นกัน การโจมตีของญี่ปุ่นสิ้นสุดลงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา แต่กองทัพญี่ปุ่นไม่สามารถสร้างความเสียหายได้มากนัก สนามบินและระบบป้องกันบนเกาะมิดเวย์ยังคงใช้งานได้อยู่ ขณะที่ฝูงบินสหรัฐอเมริกาไม่สามารถสร้างความเสียหายใดๆต่อกองเรือญี่ปุ่นได้เลยและสูญเสียเครื่องบินไปจำนวนมาก ราว แปดนาฬิกาสามสิบนาที เครื่องบินสอดแนมของกองทัพญี่ปุ่นตรวจพบกองเรือกองหนึ่งด้านตะวันออกของเกาะมิดเวย์ และพบเรือบรรทุกเครื่องบินลำหนึ่งในกองเรือนั้น พลเรือโทนากุโมะซึ่งไม่ระแคะระคายว่ามีกองเรือสหรัฐอเมริกากำลังเคลื่อนตัวเข้ามาทำให้เขาสับสน เพราะตามแผนการที่ญี่ปุ่นคาดไว้คือกองเรือสหรัฐอเมริกาควรจะอยู่ที่เกาะฮาวาย และควรต้องเดินทางมาถึงในวันพรุ่งนี้ ไม่ใช่อยู่ในช่วงเวลาที่เขากำลังโจมตีเกาะมิดเวย์ในขณะนี้ เขาละล้าละลังอย่างยิ่งว่าจะดำเนินแผนการใดณขณะนั้นมีความเสี่ยงมากกว่าระหว่างที่เครื่องบินรบของญี่ปุ่นกำลังเติมอาวุธและเชื้อเพลิง เครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกาอาจโจมตีกลับ ซึ่งลานบินและส่วนเก็บเครื่องบินของเรือบรรทุกเครื่องบินญี่ปุ่นเต็มไปด้วยระเบิดและเชื้อเพลิง หากโดนระเบิดจากศัตรูเพียงสักลูกหนึ่งก็จะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่จนเกิดระเบิดทั้งเรืออย่างรวดเร็ว หัวเลี้ยวหัวต่อจึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพลเรือโท นากุโมะว่าควรทำอย่างไรต่อไป แน่นอนว่าเป้าหมายสำคัญอยู่ที่เรือบรรทุกเครื่องบินมากกว่าเกาะมิดเวย์ พลเรือโทนากุโมะตัดสินใจเปลี่ยนแผนการโดยให้เครื่องบินรบติดอาวุธสำหรับโจมตีกองเรือสหรัฐอเมริกา ซึ่งทำให้กองทัพญี่ปุ่นเสียเวลาในการเปลี่ยนอาวุธไปไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงทันใดนั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่บินขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินฮอร์เน็ตและเอนเทอร์ไพรส์ก็ปรากฏขึ้นเหนือกองเรือญี่ปุ่น แต่การโจมตีนี้ไม่สำเร็จผลเพราะเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกาไม่ได้รับการคุ้มกันจากเครื่องบินขับไล่ของฝ่ายตน เมื่อต้องปะทะกับเครื่องขับไล่รุ่นซีโร่ ซีโร่ ของญี่ปุ่นและนักบินที่ชำนาญการรบจึงพ่ายแพ้อย่างย่อยยับชนิดที่ตอร์ปิโดไม่ระคายผิวกองเรือญี่ปุ่นแม้แต่น้อย ประมาณหนึ่งชั่วโมงให้หลังขณะที่กองเรือญี่ปุ่นว้าวุ่นกับการเติมเชื้อเพลิงและติดอาวุธเครื่องบิน การโจมตีระลอกต่อไปของกองทัพสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นอีกครั้ง คราวนี้พลเรือโทเฟลตอเชอร์สั่งการให้เครื่องบินขับไล่ประกบเครื่องบินทิ้งระเบิด จนสามารถฝ่าเข้ามาถึงกองเรือญี่ปุ่น และโจมตีด้วยตอร์ปิโดและระเบิดใส่เรือบรรทุกเครื่องบินอาคากิ คากะและโซริวจนเกิดระเบิดและไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง ก่อนที่เรือบรรทุกเครื่องบินญี่ปุ่นทั้งสามลำจะจมลงสู่ก้นทะเลหลังจากนั้นไม่นาน พลเรือโทนากุโมะยังไม่ยอมแพ้เรือบรรทุกเครื่องบินฮิริวยังคงใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ เขาสั่งให้เครื่องบินทิ้งระเบิดจากเรือลำดังกล่าวไปโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินยอร์กทาวน์ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายอย่างหนัก ญี่ปุ่นเข้าใจว่าตนสามารถจมเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาได้แล้วหนึ่งลำแต่แท้จริงแล้วเรือบรรทุกเครื่องบินยอร์กทาวน์ไม่ถูกจม สามารถซ่อมจนกลับมาปฏิบัติภารกิจได้อย่างรวดเร็ว พลเรือโทนากุโมะยังคงสั่งการให้ค้นหาและโจมตีกองเรือสหรัฐอเมริกาต่อไป กระทั่งเปิดฉากโจมตีอีกระลอกแต่ครั้งนี้กองทัพญี่ปุ่นโจมตีใส่เรือยอร์กทาวน์ซ้ำเป็นครั้งที่สอง ซึ่งพวกเขาไม่รู้ว่าเป็นเรือลำเดียวกัน เพราะเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งสามลำของสหรัฐอเมริกามีลักษณะภาพนอกใกล้เคียงกันมาก แม้ตอร์ปิโดจะยิงใส่เรือบรรทุกเครื่องบินยอร์กทาวน์เข้าเป้า แต่เรือก็ยังลอยลำอยู่ได้ ผ่านไปหลายชั่วโมงนายพลโทเฟลตอเชอร์ส่งเครื่องบินตรวจการของสหรัฐอเมริกาออกไปจนพบตำแหน่งเรือบรรทุกเครื่องบินฮิริว เขาจึงสั่งการโจมตีระลอกสุดท้ายใส่เรือบรรทุกเครื่องบินฮิริวในเย็นวันที่ สี่ มิถุนายนก่อนเรือจะจมลงในวันรุ่งขึ้น ต่อมาในวันที่ หก มิถุนายนเรือดำน้ำญี่ปุ่นตรวจพบเรือพิฆาตแฮมแมน ยู เอส เอส ฮัมมาน ซึ่งเป็นเรือปฏิบัติการกู้ภัยให้เรือบรรทุกเครื่องบินยอร์กทาวน์ที่กำลังมุ่งหน้ากลับอ่าวเพิร์ล เรือดำน้ำญี่ปุ่นจึงยิงตอร์ปิโดใส่ จนเรือพิฆาตแฮมแมนจมลงภายในไม่กี่นาที ส่วนเรือบรรทุกเครื่องบินยอร์กทาวน์จมลงในวันถัดมา ยุทธการมิดเวย์ทำให้ญี่ปุ่นสูญเสียทหารราว สามพัน นายในจำนวนนี้กว่า สองร้อย นายเป็นนักบินชำนาญการบินเสียเครื่องบินรบราว สามร้อย ลำเรือบรรทุกเครื่องบิน สี่ ลำและเรือลาดตระเวน หนึ่ง ลำขณะที่สหรัฐอเมริกาสูญเสียทหารราว สามร้อยหกสิบ คนเสียเครื่องบินราว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลำและเรือรบ สอง ลำ จากการที่สหรัฐอเมริกาได้รับชัยชนะในยุทธการมิดเวย์ทำให้ญี่ปุ่นได้ยกเลิกแผนการที่จะบุกออสเตรเลียและการขยายอิทธิพลในมหาสมุทรแปซิฟิก กองเรือญี่ปุ่นลดความสำคัญลงเป็นเพียงยุทธปัจจัยสนับสนุนการสงครามเท่านั้น ยุทธการนี้ยังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การสู้รบในยุทธการต่อๆมาญี่ปุ่นเริ่มเป็นฝ่ายตั้งรับและป้องกันตลอดช่วงเวลาที่เหลือของสงครามโลกครั้งที่สอง